เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะฮะวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งก็เกิดเหตุเหตุหนึ่งที่ ฟังดูแล้วมันก็ มันเกิดบ่อยขึ้นเยอะท่านผู้ชมนะเกิดบ่อยขึ้นเยอะเรื่องแบบนี้นะนะก็มีคุณแม่กับลูกสาวคุณแม่วัยสักสามสิบสองปีกับลูกสาววัยสักเก้าปีก็ยืนกอดกันร้องไห้นะหวังที่จะโดดสะพานพุทธท่านผู้ชมโดดลงไปในในแม่น้ำเนี่ยแหละไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพลเมืองดีอพปลเขาก็รุดไปช่วยพอรุดไปช่วยเนี่ยก็เกลี้ยกล่อมมันอยู่สักประมาณสักสิบห้านาทีได้น้องกับคุณแม่เนี่ยก็ถึงจะยอมได้สติกลับคืนมาแต่สังเกตที่มือของทั้งคู่เนี่ยก็มีเครื่องพันธนาการอยู่ก็คือ cable tie สีดำท่านผู้ชมรัดข้อมือทั้งคู่อยู่เพื่อหวังว่าโดดน้ำลงไปแล้วเนี่ยนะก็จะได้ไม่พลัดพรากจากกันไปก็พอได้สติคืนมาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคุณแม่ท่านนี้เขาบอกเขาเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครปัจจุบันเนี่ยที่จะโดดน้ำเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีหนี้สินที่มันรุมเร้าเนื่องจากสามีตนเองเนี่ยเกิดความผิดพลาดในชีวิตขึ้นไปเซ็นค้ำประกันเรื่องซื้อบ้านกู้บ้านให้กับเพื่อนรักคนหนึ่งสุดท้ายเนี่ย เพื่อนหนีไปนะและนี่มันจะตกที่ใครอ่ะก็ต้องตกที่ผู้ค้ำประกันนะก็ต้องรับผิดชอบต่อไปส่งผลให้ฐานะทางครอบครัวเนี่ย drop ลงมากแย่ลงมากจึงคิดไม่ตกตัดสินใจพาน้องมาเนี่ยที่จะกระโดดน้ำแต่พอได้สติเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกเดี๋ยวพาไปโรงพักนะพาไปรอญาติมารับแล้วกันทั้งคู่ก็ได้สติไม่คิดจะทำตัวเองละประมาณนั้นก็กลับบ้านแต่เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเมื่อวานซืนก็พี่คนขับแท็กซี่เกิดจากเรื่องของโดนโกงเงินนะโดนหลอกในแอปพลิเคชันกู้เงินส่วนวันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เซ็นค้ำประกันให้เพื่อนก็ฐานะก็มันก็ทำให้ drop ลงไปเยอะนะการกินการอยู่ก็อาจจะลำบากมากขึ้นเฮ้ยฟังข่าวอย่างนี้แล้วรู้สึกหดหู่จังเลยท่านผู้ชมคือผมเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกว่าบางท่านอาจจะบอกทำไมต้องทำเรื่องแค่นี้เองทำไมไม่คิดหาทางออกบางทีคนเราอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่ามันตัน ความคิดความอ่านอะไรมันตันไปหมดมันคิดอะไรไม่ออกคือมันพอมันเป็นหนี้แล้วมันโดนเจ้าหนี้ทวงบ่อยๆเนี่ยนะมันก็จะเบลอแล้วมันหาตังค์ไม่ได้มันยิ่งเบลอหนักเลยและยิ่งด้วยเศรษฐกิจณขณะนี้เนี่ยนะเราไม่รู้จะไปหยิบจับตรงไหนเลยสตุ้งสตังค์การหาเงินก็หาลำบากแต่ผมเข้าใจความรู้สึกของทุกท่านที่ทำลงไปมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์คิดนู่นนี่นั่นแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่าทุกปัญหามันมีทางออกค่อยๆคิดไอ้เรื่องทำร้ายตัวเองทำร้ายคนในครอบครัวอย่าเพิ่งไปทำครับอย่าเพิ่งไปทำเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันจะทำให้เราเสียใจที่สุดตอนที่เราคิดได้ ผมบอกว่าอย่างนี้นะค่อยๆคุยค่อยๆคุยกับเจ้าหนี้ค่อยๆคุยกับเพื่อนค่อยๆคุยกับพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เรารู้จักคนที่เราพอระบายเรื่องราวต่างๆให้เขาฟังได้ค่อยๆช่วยกันสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยลำบากทุกคนผมพูดเลยลำบากทุกคนไม่มีใครสบายหรอกเพราะฉะนั้นอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้แล้วกันสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้การระบายเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายมันคือสิ่งที่คุณบอกกล่าวเล่าสิบไปกับคนที่คุณไว้วางใจแล้วคุณก็สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้ปลดล็อกปัญหานั้นได้ไม่ต้องไปอายใครแล้วชั่วโมงนี้เนี่ยนะเราสู้เราต้องภูมิใจสิขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ